มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าจะขุดปูบ้านเฮ้ย อันไหนก็ไปติล่ะ โอ้ยอย่าทำเสีย ไปขุดปูเพื่อนๆเอ้ยอย่าตามไปขุดปู ไม่มีใครไปไปคนเดียวคนอื่นเขามีงานไปกับยายพร จะก็ไป ไปอะไรนะ ไปถอนหญ้า เออเดี๋ยวไปกับจารุณีเดี๋ยวไปรับจารุณีก่อน มีแต่คนเขามีงาน วันนี้แดดวันนี้ฝนตกเมื่อคืนว้ายลมเย็นสบาย ลูกชายใหญ่ ไอ้อะไรนะ หยอดน้ำกรดยังไม่เสร็จเลยให้ไปส่งก่อน เดี๋ยวตาขับรถไม่เป็น เออเนาะน่าจะหัดขับรถเนาะเออเดี๋ยวจะมีคนเสริมอีกเดี๋ยวนี้แหละ
อย่าไปเกี่ยไปเกี่ย
เดี๋ยวได้ตัวแรกจะไอ้ดู
เอ๊ะมันการเขาร่วมมือในแสดงแม่เพชรเกิดเลยทางนี้
เดี๋ยวได้ตัวแรกจะดูท้องมันก่อนเด้อ <laughs> สวย เออถ้าขุดได้ตัวแรกจะลูบท้องมันก่อน เออว่าจะซื้อยายาจะกินพาราอยู่ได้นี่
พาราไอ้ต้องก็ปุ๊บ
โอ้ยอย่าพรพาราตั้งกระปุก
ตอนนี้ เจ็บแท้
เก็บเก็บทุกตอน <laughs> เก็บทุกช็อตเก็บทุกช็อตนะวันนี้โอ้ยยายนี่ยาย จะไม่ได้มานะ ยายน้อยร้อยล้านขุดปูโชว์เด้อจะไม่ได้มาวันนี้ วันนี้ต้องยายน้อยร้อยล้าน
โอ้ยนูทาดิบัตรบานดักขนาดโอ้ ลูกจะดักเพิ่ม
นี่ได้แล้วตัวแรกเอามาเอาหวยก่อนนะลูกเลขอะไรจ้าเลขอะไร เทนเทนเทน นี่ นี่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 ไปจุ่มจุ่มจุ่ม โอ้ยตัวผู้ <laughs> ตัวผู้แม่แตงไทยเอ้ยตัวผู้ <laughs> หามือกูจะเอาเลข <laughs> หาเลขก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ส่องดีกว่าดูคนเดียวนะ ยังไม่มีใครได้เลยเยตาได้คนเดียวตัวหนึ่งแต่โอ้ยมันจะได้มือ เดี๋ยวจะเอาตัวเมียเด้อทีนี้ได้แล้วตัวผู้ เดี๋ยวจะเอาตัวเมียก่อน อู้มันอยู่ลึกมันอยู่เตี้ยๆเองเอง มันอยู่เตี้ยๆเอง ไม่ไม่ได้อยู่ลึกเลย ไหนละมัน ไหนละมัน เอ้า ไหนละมัน เอ้า เอาไหนละมัน เอา มันออกไปแล้วมั้ง เออว่ะโอ้นั้น อุ้ย เออเออได้แล้วตัวเมีย เออตัวเมียตัวเมีย เออได้ตัวเมียเรา ได้สองตัวแล้วสองตัวแล้ว ว่าแม่แต่งไทย คลั่งแถววะ อี จารณีได้สองตัวแล้วเว้ย ยายน้อยได้กี่ตัว เซียนเซียนยังไม่ได้โอ้ยแม่แต่งไทยเราคนละสองเซียนอด โน่นเซียนด้านหลังก็ยังไม่ได้เซียนด้านหลัง นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ดินอย่างนี้มันก็จะมีรู ไหนล่ะ นี่ โอ้เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีใครถ่ายคลิปให้ เสียบไว้ตรงร่อง ตรงร่องกลาง อืมนี่ ขุดอย่างนี้ เออ นี่ ขุดนะคะวิธีขุดปู อืมโอ้โอ้โอ้ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใหญ่ เสียบกล้องไว้ตรงโอ้ยอยากเห็นเบื้องหลังเด้ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ส่ง <laughs> จบกันหน่อยเองคะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาสองอัน จะได้ให้ดูเบื้องหลัง เสียบกล้องไว้ตรงไหนอู้อู้ ถึงแล้วถึงแล้วนั่นปูปู ออกมาลูกออกมาลูกนะออกมาโชว์นะเห็นเปล่านี่ ว่าจม อืม นั่นตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวผู้จ้า จมจมจมน่าน่าน่า นี่ เห็นไหมเออไม่ได้ถ่ายให้ดูซื่อๆรูเล็กๆก็จะขุดเพราะมันอยู่ในร่ม โอ้ยร้อนมากเลยวันนี้โอ้ยร้อนร้อน อยู่ในร่มอยู่ในร่มโอ้ไหนถุงมือโอ้ยถุงมืออยู่ไหนอะโอ้ถุงมือ เอาไปให้กระดาม ใส่ถุงมือก่อน นี่จะขุดโชว์ ยายพรอยู่ทางไหนไม่รู้ยายพร วันนี้ไม่มีใครมามากันสี่คน มากันสี่คนก็จะขุดสี่คน โอ้ ได้ละมันโอ้ถึงแล้วโอ้ ดีแท้ถึงแล้ว <coughs> นี่ แค่นี้แหละกำลัง ทอดอร่อย โอ้ยทอดทั้งกระดองเลย ดูทุ่งนาเพื่อนๆโอ้ยร้อน ทุ่งนานนจารุณีมาเด้อจารุณี ขาหลุด นี่ ตัวเล็กๆเพื่อนๆตัวไม่ใหญ่ แต่ก็ช่างเหอะ เล็กๆก็อร่อย มัน แทนแทนแทน อืม อะไรยังไม่ได้ขุดเลยถึงแล้ว โอ้ ยังไม่ได้ขุดเลยถึงแล้ว ได้ปูแล้ว จุ่ม <laughs> ไม่ได้ขุดเลย ว้าย โอ้ โอ้ย อย่าหนีบติล่ะโอ้ย โอ้ย มือ
เกี่ยวมันโมเต้อะไรคือโมที่กินเนาะ เกี่ยวมันโมเต้อะไรคือโมที่ทำที่จึงก็โมเต้
ไหนอีน่ะ นึงนิ่งไหน
โอ้ที่ทำตามนะ
อีกจึงนี่นะ
จึงก็เหมือน อีโบ้ง
โอ้ย กระดาษมันกัดเราบอกอยู่จังเลย
มันได้เงย น้ำตกมันก็กระด้ามจะได้น้ำตก มันยังนากันมือ ก็นักคือจะน้ำ น้ำหนูใช่หรอ อืม ก็ก็ได้เราบุกซ้อม
โอ้ โอ้เสียดายเต้ โดน
สับเก็บกบมุ้ยจุ้ย
อย่า ไอ้นกพังกรงกระดาษ
เตะจะครั้งหนึ่ง
ยังจะเคยยังเก็บกระ นักเคยเก็บปรางปรับแล้วนะเคยเคยบ้านอยู่เหรอ
นางเร่ง
ยังเคยบ้านอยู่มันเคยกระเด็บเคยบ้านเคยอยู่มันเคยเก็บกระ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โน่กล้วยกล้วยบัดมุกเลยก็กระดาม นางเร่งเขาเดี๋ยวก็
นู่นนะ สมัยปีประเดิมเนาะรัวเคย
อืม อืม